สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานบทที่ 5 ชิ้นที่ 1 ปรับค่าต่ำสุดไปสูงสุด มี volume แล้วก็ตัวไฟ LED ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานนะครับ แบบฝึกหัดบทที่ 2 นะครับ องค์ประกอบหลักนะครับ ก็จะมีสาย USB นะครับ จอไฟนะครับ สายจัมป์สวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวต้านทานนะครับ พอร์ตและไฟ LED นะครับ เพื่อที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานแบบฝึกหัดบทที่ 3 นะครับ กดครั้งที่ 1 นะครับ ไฟขึ้น 1 ดวงนะครับ กดครั้งที่ 2 นะครับ ไฟดวงที่ 2 ติดนะครับ กดครั้งที่ 3 นะครับ ไฟติดทั้ง 2 ดวงนะครับ กดครั้งที่ 4 ไฟดับทั้ง 2 ดวงครับ ส่วนค่าผลสูงสุดนะครับ คือ 1024 นะครับ ค่าต่ำสุดคือ 20 ครับ